สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะเรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ วันนี้เรามาถึงหน้างานบ้านลุงหนอมแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้ตายตายตาย
น้ำได้ต้องหันได้ยายพูนย่างอ้อมไปทางพูน
มาดูด้านนี้นะคะ ที่เราสาบเมื่อวานนี้นะคะโอ้เห็นแต่แสงระยิบระยิบระยับนะคะเนี่ย <coughs> นี่ค่ะ เรามาดูด้านในกันนะคะ โอ้สงสัยจะปูด้านนอกตรงนี้นะคะวันนี้ ในห้องสองห้องน่ะ ปูเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ
โอ้โห
สวยมากนะคะ
ปูกระเบื้องเสร็จแล้ว
ทั้งสองห้องเลยนะคะ
เฮ้ยยอมถอดประตูออกด้วย
นี่ค่ะ
ถอดออกทำไมอ่ะ อ๋อมันน่าจะทำตรงนั้นยากก็เลยถอดประตู
วันนี้เราเสร็จไหมปูตรงนี้น่ะ
อาจจะไม่เสร็จ
ทำไมเหรอ
ถ้าเป็นคนอื่นแต่อันนี้พี่ใหญ่ของเราเรามั่นใจว่าทำเสร็จ
โห โอ้พี่ใหญ่ว่าน่าจะทำเสร็จเหรอ
ไม่หนูนี่แหละหนูนี่แหละ
โอ้
หนูนี่แหละว่าพี่ใหญ่น่าจะทำเสร็จ
อ๋อ
ด้วยประสบการณ์และความ มืออาชีพ
ใช
แล้วก็แผ่นกระเบื้องมันใหญ่ด้วยค่ะ
่
น่าจะเสร็จนะหนูว่าเนาะ มันก็น่าจะเท่าสองห้องนี้นะข้างนอก
มันจะ
รวมกัน
ปูง่ายกว่าไง
มันไม่มีตัวกั้นกลางเนาะ
ใช่
มันจะน่าจะทำง่ายกว่า ก็คือพี่ใหญ่ก็จะปูกระเบื้อง แล้วก็ข้างนอกก็จะยิงไม้ลูกโคนเนาะ
ใช่ ไม่เสร็จก็ต้องให้เสร็จวันนี้
เสร็จแน่นอน
โอ้
ดู หนูไม่เคยเห็นแมงมุมแบบนี้เลย
เขาเรียกว่าแมงอะไรเนาะ มันไม่ใช่แมงมุม
ฮะ
ภาษาบ้านเรานะเรียกเขาว่า ยุง ยุงอะไรนะ ยุงเล่า
ยุง
มัน
โอ้โห ยุง
ถ้ามันเยอะ มันอยู่ในป่านะเยอะนะเนี่ย ไอ้นี่นะ
นี่เท่ามือเลยนี่
ใช่
ถ้ายุงตัวเท่านี้นี่มันบินหาหัวบินเลย
ถ้าภาษาบ้านคอยเขาฮ้องว่ายุงเล่า
มันชอบกินเหล้าเหรอคะ
ไม่ใช่ มันจะ เวลามันอะไรนะ หลองนะ มันจะเล่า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 อย่างเงี้ย มันเยอะ
กระโดดโยโย่โยโย่นะ
เขาเรียกว่ายุงเล่า
เออ ภาษาแตกต่าง
ใช่ ภาษาคนละภาษานะ ภาษาบ้านคอยเขาฮ้องว่ากะเลิง
เมื่อวานที่แรกเห็นอันนี้แหละ เห็นแมงมุมอันนี้แหละ หนูนึกว่า เอ้า ผนังมันร้าวหรือเปล่า
ไม่ใช่
ที่แท้มันเป็นแมงมุม
แมงมุมเล่า เขาเรียกอย่างนี้ แต่ภาษาผู้ไทยไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าแมงมุมอะไร
แล้วแบบนี้เราต้องเคลียร์อะไรไหมเนี่ย
เราต้องปัดกวาดสิ
เพราะว่าเหมือนพื้นมันจะไม่ มันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะแม่
ใช่
มันน่าจะปูยาก แบบนี้นะคะเนี่ย มันเป็นนูนๆขึ้นมาเนี่ยปูนเนี่ย
ใช่
ก็ไอ้ก้าวจะทำหน้าที่ไหนวันนี้
ต้องเบิ่งก่อน
ช่วยพี่นายก็ได้ พี่นายเป็น
นี่ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ โปรดติดตามด้วยนะคะ